กว่า 500 ปี ที่หมอหลวงจีนผู้ถวายโอสถแด่พระนางซูสีไทเฮาและฮ่องเต้ ได้พยายามค้นคิดตำราสูตรลับฮ่องเต้ซึ่งเป็นยาหลวงต้นตำรับในราชวงศ์เชงอันประกอบด้วยสมุนไพรจีนที่หายากในประเทศจีนเช่นตังถังเช่า ตังกุยเท่า คักฮก ปักขี้ ปักตังเซียมเซ็กตี้เต็กยงหอยซัวโสมเกาหลีโสมอเมริกาได้ถูกนำมาผสมผสานกับสมุนไพรจีนอื่นๆอีกกว่า 50 ชนิดเครื่องดื่มสมุนไพรจีนยิ่งเซียมเจงมีสรรพคุณช่วยบำบัดบำรุงตับบำรุงไตบำรุงสมองบำรุงโลหิต ช่วยทำให้โลหิตไหลหมุนเวียนได้เป็นอย่างดีหมอหลวงจีนได้กล่าวไว้ว่าถ้าตับดีไตดีระบบเลือดดีเลือดจะเป็นภูมิคุ้มกันไม่ให้เกิดโรคร้ายมากล้ำกลายคนเราได้ดื่มสมุนไพรจีนยิ่งเซียมเจงเป็นประจำทุกวัน
สนใจติดต่อ call center 0 9 8 2 9 4 6 3 9 1 ย้ำ 0 9 8 2 9 4 6 3 9 1